กรี๊ดสิคะ รออะไร Dj snake ค่ะ อดใจไม่ไหวนะคะ หลุดปากบอกออกมาแล้วค่ะ ว่าได้ collab กับลิซ่านะคะ โห นับว่าเป็นข่าวดีค่ะ สำหรับเช้าวันหยุดแบบนี้จริงๆเลยนะคะ คือก็มีคนค่ะไป Twitter ถามนะคะ Dj snake อีกแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยได้ทำงานร่วมกันกับลิซ่าหรือเปล่านะคะ คือตอนแรกเนี่ยก็ถามไปนะว่าได้ featuring นะคะกับลิซ่าแล้วก็เซเลน่าโกเมสใช่หรือเปล่า เขาก็ตอบว่าไม่ใช่นะจ๊ะ แหม มีการเล่นตัวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แฟนๆก็ยังตื้อค่ะ ถามอีกว่า เอ๊ะ เราได้ featuring กับลิซ่าใช่ไหม เจ้าตัวค่ะ ไม่ได้ตอบเป็นคำพูดนะคะ แต่ว่าส่ง GIF แบบเก๋ๆค่ะ เป็นพ่อหนุ่มคนนี้นะคะ ทำท่าพยักหน้าค่ะ โอ้ยแบบนี้ก็ใช่เลยนะคะ แบบว่าปฏิเสธไม่ได้แล้วนะว่าทำงานนะคะ อ่ะ เพื่อความมั่นใจค่ะ แฟนๆก็เลยถามเข้าไปอีกค่ะว่างานนี่มันใกล้เสร็จแล้วหรือยัง ตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกเป็นกังวลใจเป็นอย่างมากนะ ซึ่ง Dj snake ค่ะ ก็เลยตอบกลับมานะคะว่าทำเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะจ๊ะ โอ้โห งานนี้ไม่โดนแกงค่ะ ไม่โดนแกงแล้วนะคะ บลิง ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็นะ มาถึงจุดๆนี้ได้สักทีนะคะ เพราะว่าเห็นก็จีบสาวลิซ่ามาตลอดนะว่าอยากจะทำงานด้วยกันนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็คงจะสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเจ้าตัวก็หลุดปากบอกออกมาแบบนี้นะคะ มีหน้าค่ะ ฟากฝั่งอเมริกานะคะ ดูตื่นเต้นแล้วก็มีปฏิกิริยานะคะ ตอบรับกันยกใหญ่ค่ะ สถานีวิทยุต่างๆ ถึงได้โพสต์รูปลิซ่าออกมาแบบนี้นะคะ ดีใจมากเลยนะคะ งานนี้ค่ะ โซโล่ของลิซ่านะคะ ปังทะลุจักรวาลอย่างแน่นอนค่ะ แอดก็เอามาอัปเดตข่าวสารนะคะ เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะ ที่นะเจ้าตัวเขามาตอบแบบนี้ค่ะ คงจะไม่โดนแกล้งกันแล้วล่ะนะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า